แหมถึงเวลาของพี่แพรวแล้วค่ะ ต่อไปก็เป็นเพลงที่เราต้อง battle กัน เพลงนี้เนี่ย ขอบอกเลยว่าจะขอเกริ่นกับคู่แข่งนิดนึงเลยนะคะว่าเพลงนี้ที่พี่แพรวเคยร้องด้วยนะคะ เออเขาเนี่ยค่อนข้างจะทำเสียงที่ดูสูงอายุไม่ทราบว่าเพราะอะไร พอร้องไปร้องมาเนี่ยจะรู้สึกว่าพี่แพรวเริ่มจะหน้าเริ่มสูงอายุตามไปด้วยอุ้ยพี่แพรวสวัสดีค่ะ มานานหรือยังคะ
อะไรอะไรคือสูงอายุ ไม่นะ
เออหมายถึงว่าเอออายุสมองพี่แบบ
อ่า
มีวุฒิภาวะอะไรอย่างเงี้ยผู้นำ
เออ
ไม่ได้พูดอะไรจริงๆอะพี่
แล้วเพลงที่พูดถึงนี่เพลงอะไรเพลงอะไรเพลงอะไร
แล้วไม่บอกไปฟังเลยดีกว่าไหมคะ
ไปฟังอะไรเนี่ย
ฟังเลยดีกว่า
ต้องโยกด้วยเพลงเนี้ย
สี่ในสี่
ใจของคุณว้าวุ่นไปได้ ใช่ โลกไหนเขาทำ เคยเข้าใจเธอมันไม่จำ แม้เขาจะแค่จะยอมเจ็บปวดช้ำก็ยังยิ้ม หัวใจของคุณคงแบ่งปันสักวันสักคืนแต่ใจฉันนั้นมันคงอื่นเพราะคุณยืนฟังฉัน ไม่รักฉันอยู่กันนาน บอกฉันรักคุณแล้วพูดไม่ออกให้คุณตอบไม่รักสักคำ หนึ่งในสี่ ใจของคุณว่า ไม่ได้ ใช่ ก็ใครเขาทำ เคยห้ามใจเขาไม่ได้ แม้เขาจะพาจะหยุด เจ็บปวดช้ำก็ยัง
ชอบไหมคะชอบไหมคะ ชอบเหรอคะ คอคอจะว่างนะคะ
<laughs>